มามามา งวดนี้
อยู่
งวดที่แล้วเซียน
ซื้อควายมาได้เลี้ยงที่บ้านนอกไง
งวดที่แล้วเซียนผิดตัวเดียวรางวัลที่หนึ่งใส่ขอรับชมกัน
บ่มีเรื่อง
เกือบแล้ววันเนี้ย
โดนรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้หวยเดียวหวยใบตัวนี้แม่นปะ
โดนรางวัลที่หนึ่งเกือบจะปล่อยผัว
แม่น
เจ้าผัวไปเชิญเลยจะตายบอก
เจ้าถั่วไปเทินล่ะ
เอาไปเทิร์นมาซื้อลอตเตอรี่เหรอ
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวจะเจ้าจะเกิดไปคืน
อ๋อถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาผัวไปเทิร์น
อ่า
อืม
เอาผมไปปล่อยเลย
ดูดูเซียนดูเซียนงวดที่แล้ว
อันไหนดีอะ
ผิดแค่ตัวเดียว งวดนี้
เอาอะไรดี
อุ้ย
อุ้ยเอาตัวไหนดีไม่
เลขนี้โชว์เท่านั้นแหละ
ไม่มีเลือกเลยเนี่ย
เอาเราเอาเราไอ้ไอ้ไอ้ชุดหมดแล้วเหรอเหลือเท่านี้เหรอ
แค่นี้แหละ
โอ้โหขายดีมากเลยเนี่ย เลขชุดเหลือเท่านี้ไอ้นี้เป็นจะเป็นเลขใบเลขเดียวเลขเดียวไอ้นี่เซียนซื้อตัวนี้
ขายดีที่ขายดีเพราะอะไรรู้ไหม
แต่
สาม
เซียน
ขายถั่วเขาเขาขายสองร้อยยี่สิบเราขายสองร้อย
เซียนน่ะซื้อตัวนี้ก็จริงนะ
สามสี่สาม
อ่าแต่จริง ๆ แล้วน่าจะซื้ออีกเป็นแผงแล้วเนี่ย อยู่ในกระเป๋าเนี่ย ขอโทษเถอะเนี่ยอ่า
เอามาโชว์แค่สองใบ
ตอนนี้เอามา show off show off สายข่อยเบิ้งก็ดู
เลือกไม่มีเลือกเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวควักออก
บ่แมนข่อยเบิ้งขนาดเลขข้างล่างมันงามบ่นี่
ไปควักต่างท้อนหรอกไม่ได้ลอตเตอรี่เป็นคำเป็นคำนะ
อืม
เอาให้ป้าเพลงเขาดูหน่อยป้าเพลงเขาจะเลือก
นี่ยังอีกเอาอีกแล้วเซียนดึงอีกแล้ว
เบิ่นเบิ่นเบิ่น
เอาเงินออกเออ
นี่ เพราะว่ามันออกวันจันทร์วันพระเป็นบ่
ขายใหญ่ด้วยนะ
วันพระใหญ่ด้วยวันจันทร์น่ะ ออกพระใหญ่เขาบอกเลขเบิ้ลมันว่าแมนสิมีแปดบ่ข่อยฝันเห็นพระ
แปลกๆไงเพื่อนนะ นั่น
สี่รูป
นี่ได้หกแปดยังมีอยู่นี่
ข่อยฝันเห็นพระสี่รูปเด้
หกแปดยังเหลือเลยนี่
ถ้าแปดถ้าแปดก็หวานปากพ่อใหญ่สูงเลยเนาะ
หกแปดยังเหลืออยู่
ฝันเห็นข้า
ส่วน
ได้อพี่น้อง
เห็นเจ้านั่นเป็นเก้าเขา
หลายใบอยู่
นี่นี่ส่วนใหญ่คนคนสิบ่ซื้อหวยใบ
บอกมันเป็นแปดเก้า
เพราะว่าคนหกล้านมันหน่อยไปมันบ่พอใส่อะนะเขาก็เลยซื้อเลขชุดอ่าเลขชุดขายดีขายดีนี่
ขายถั่วเขาเนาะ
นี่นี่ อ่าแน่แน่เหลือเท่านี้นี่
ขายสองร้อยก็ขายสองร้อยยี่สิบก็ขายสองร้อย
หกแปดเหลือได้นี่
ขาย
เอามันออกไปแล้วมันก็เหลือตัว
มันออกมาได้
เอาของงวดที่แล้วเด้หกแปดข้างเทิงอ่ะ
ศูนย์หกแปด
หาว่า
แปด
แต่รอรอสามตัวล่างก็ได้
อืม
แปดสองกับบ่มีนะ
จะอยู่ข้างหน้า
ตัวไหนพี่น้อง เอานี่เบิ่งขนาดเนี่ยเนี่ยที่เหลือในแผงไม่ซ้ำนี่แหละ
ซื้อรถซื้อหวยใต้ดินซื้อ แปดหกหนึ่ง
อันนี้สันปกติเลขเดียวนี่มันมันคนบ่ขายซื้อนะ คนอยากได้สิบสองล้าน คนคนบ่อยากได้หกล้านมันบ่พอใส่นี่เนาะ
อันนี้หกล้าน ใบเดียวมันก็หกล้านนึงเนาะ
อืมพี่พี่
พันสองใบก็สิบสองล้าน
เอาว่าหันบ่แจ้ง ใส่เสี้ยนซื้อตัวไหนเสี้ยนเซียนซื้อตัวไหนจ๊ะ
นี่ไง
นี่เซียนซื้อตัวนี้เซียน เพราะว่าเลข
สามสี่สาม
เลขอันนี้มันมันออก
บ้านเลขที่เอ็มสี่สี่
มันออกวันพงวันพระเนาะ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ตัวสองเอ็มนี่สองขวด
อืม
สี่สิบ
เนี่ยวันพระวันพระวันพระ
ห้าสิบหกสิบสี่
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนี่นึกถึง
อืม
คนโง่เท่าแก่นี้ออกมาใหม่ๆซื้อหวยกับเจ๊ลาน
โอ้โหเซียนนับเหรียญแล้วตอนนี้ อ่า
ร้อย วันโบที่ออก
เอาเอาลุ้นลุ้นกันงวดนี้บอกวันที่สิบหกเนี่ยออกวันที่สิบเจ็ด
เออ
ใช่ไหมวันที่สิบหกวันครูใช่ไหม
เจ็ด
ใช่
เออ นั่นแหละ โอ้โหเลขชุดขายดีมาก เหลือเท่านี้เอง
ขายแล้วเนี่ยที่เจ็ดแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยเหลือเท่านี้เองเนี่ยนี่เห็นว่าแผงนี่แผงเบิดแล้วนี่ แผงตั้งแต่ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้านี่เบิด
ไปยังขายไปทูผักคือตัวเดียวเลยศูนย์สองแปด
เหลือเหลือแต่เลขใบเดียวหนึ่งใบ คนบ่ขายซื้อเพราะว่าสถึงแล้ววันที่หนึ่งมันได้แค่หกล้าน
ห้าร้อย ซื้อห้าร้อย ร้อยหนึ่งแล้วผักไปสิ
มันบ่พอใส่เพิ่นก็เลยอยากได้สิบสองล้านเนาะ
เดี๋ยวขายไปทู
เออแพงมาได้ก็ซื้อเอาเอา
ไปแล้วเจ็ด
ขอให้ทุกคนโชคดีพอกันไหม <laughs>
อันนี้รถใหม่บอก
ขึ้นใหม่อันไหนซาเล้ง
เจอกันวันที่สิบเจ็ดเหรอ <laughs> ไม่เกินสี่โมงแรงรู้ผล รู้ผล รู้ผลอ้าวปี